เจ้าแม่กวนอิม เส้นทางแห่งเมตตา ตอนที่หนึ่ง กำเนิดแห่งหญิงงามผู้เมตตา กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในแคว้นโบราณที่ปกครองด้วยกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจและเข้มงวดยิ่ง มีเจ้าหญิงองค์เล็กนามว่าเหมี่ยวซ่าน ผู้เลื่องลือว่างดงามประหนึ่งเทพธิดาลงมาเกิด พระพักตร์ของนางเปล่งประกายดั่งจันทร์คืนเพ็ญ กิริยามารยาทอ่อนหวาน แต่สิ่งที่ทำให้นางแตกต่างจากใครๆมิใช่เพียงความงาม หากคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา ตั้งแต่ยังเยาว์ เหมี่ยวซ่านมักเสด็จออกจากวังไปยังหมู่บ้านห่างไกล เธอไม่ถือองค์ ไม่รังเกียจความยากจน กลับยื่นมือช่วยเหลือคนล้มป่วย เด็กกำพร้า และผู้สูงวัยที่ไร้ญาติ บางวันเธอแบกถังน้ำ บางวันเธอหุงข้าวต้มแจกผู้หิวโหย และบางวันเธอนั่งอยู่ข้างเตียงผู้ป่วย เพียงเพื่อให้เขารู้ว่า เขาไม่ได้อยู่ลำพัง ไม่นานนัก ประชาชนก็ต่างรักใคร่และเคารพนับถือนาง ขนานนามว่า หญิงผู้มีใจดั่งมหาสมุทร แต่ความเมตตาของเหมี่ยวซ่าน กลับทำให้พระบิดา กษัตริย์ผู้ทรงเข้มงวดรู้สึกโกรธและผิดหวัง เพราะพระองค์อยากให้นางแต่งงานกับเจ้าชายผู้มีอำนาจ เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี สร้างความยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน ทว่าทุกครั้งที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ เหมี่ยวซ่านกลับตอบเพียงว่า ลูกไม่ใฝ่หาความสุขสบายของตนเอง แต่ใฝ่หาการช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ยาก ถ้อยคำนั้นทำให้พระบิดากริ้วอย่างหนัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งอันใหญ่หลวง วันหนึ่ง กษัตริย์มีรับสั่งให้นำเหมี่ยวซ่านไปกักขังในวัดรกร้าง เพื่อหวังบังคับให้ละทิ้งความเมตตา และหันมาเชื่อฟังพระราชประสงค์ ที่วัดนั้น นางถูกบังคับให้ทำงานหนักไม่ต่างจากคนรับใช้ ตื่นแต่เช้ามืด กวาดลานวัด หาบน้ำ ฟืน และซักผ้า ท่ามกลางเสียงเหน็ดเหนื่อยและความเย็นชาของคนรอบข้าง แต่สิ่งที่ใครไม่อาจเข้าใจได้ก็คือ แม้จะอ่อนล้าเพียงใด จิตใจของนางกลับยิ่งเบ่งบานด้วยความเมตตา เมื่อคนงานเจ็บป่วย นางก็แอบแบ่งยาที่ตนพกมา เมื่อใครหิวโหย นางก็แบ่งข้าวต้มที่มีเพียงเล็กน้อยให้อีกฝ่ายก่อนเสมอ คืนนั้นเอง ขณะที่นางนั่งพนมมือภาวนา แสงเรืองรองก็ปรากฏขึ้นกลางวิหารเก่า เหมือนมีเสียงกระซิบจากฟากฟ้า หัวใจที่มั่นคงในเมตตา คือสะพานที่จะเชื่อมมนุษย์กับสวรรค์ เหมี่ยวซ่านเงยหน้ามองดวงจันทร์ น้ำตาคลอเบ้า เธอไม่รู้ว่าพลังลึกลับนี้คือสิ่งใด แต่เธอมั่นใจแล้วว่า เส้นทางที่เลือกคือเส้นทางแห่งการเสียสละ ชะลอข้อคิดจากตอนที่หนึ่ง ความเมตตาที่แท้จริง ไม่ขึ้นกับฐานะหรือสถานะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงหรือคนธรรมดา ทุกคนสามารถหยิบยื่นความดีงามแก่ผู้อื่นได้ ความขัดแย้งมักเกิดขึ้นเมื่อเราเดินบนเส้นทางที่ต่างจากผู้คน แต่หากใจมั่นคง ความศรัทธาจะกลายเป็นแสงนำทาง และบางครั้ง ความยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการมอบให้ จบตอนที่หนึ่ง วิดีโอนี้กล่าวถึงเรื่องเล่าความเชื่อและตำนานเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง